มาเลือกซื้ออะไรคะ
ด้วย
ซื้อถ้วยจิ๋วไหน
นี่สิบบาท
เนี่ยนะ เฮ้ยเอาไปทำอะไรได้ เท่าไหร่อันเนี้ย
สิบบาท
สิบบาทเอง
นี่ก็สิบบาท
นี่ก็สิบ น่ารักหมดเลยเนี่ย สิบบาทหมดเลยเนี่ยขวัญ
อันนี้ก็
อืม
เป็นเป็ด
เอาไปเล่นขายของได้นะเนี่ย ใช่ไหม
ได้
นี่มีมีพิมพ์ มีพิมพ์แบบถ้วยเออใบไม้ ขายก๋วยเตี๋ยวเรือได้นะเนี่ย เนาะ
นี่ด้วย
ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไหม
ไม่เอา
<laughs> มีมีอย่างอื่นอีกไหม พาดูดิ พาไปดูดิ
อันนี้
มีอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้ก็มี นี่ไปแต่งแจกัน
เลยแก้วก็มี
ตกแต่งแจกัน แก้วก็มี
แก้วผักก็
อุ้ยเนี่ย
ก็มี
โมบายอะเยอะเลย
ฮะ
โมบายเยอะเลย ที่ไหนเนี่ย ที่ไหน
ที่ไหนที่วัด
วัดโบสถ์สามโคก ใครอยากได้มาซื้อได้นะคะ
ตรงนู้นก็มี
อะไรอีก
นู่น
มีถ้วยเหรอ โอ้นี่ อ๋อ
เขาขายอะไรอ่ะ
อ่า
ของใช้
ของใช้อะ
เก้าอี้
เครื่องจักสาน
เก้าอี้ไง
อ่า นั่นเนี่ย เครื่องจักสาน อันนี้เป็นร้านขายถ้วยเซรามิก
พาน
พาน
พานจิ๋ว
เอาไปทำอะไร ไหว้พระ
พานจิ๋ว
อืม พานจิ๋ว แต่พาขวัญจะซื้อไปเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
กี่บาทยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท ลดได้ไหมคะแม่ค้า
ได้ค่ะห้าบาทค่ะ
ห้าบาทเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะหนึ่งบาท
<laughs> หนึ่งบาท เจ๊งเลยนะคะ ขาดทุนเลย
เจ๊งแปลว่าอะไร นู้ย
อะไรคะ
สามสิบบาท
สามสิบบาทเอง เนี่ย ชามเบอเริ่มเลยสามสิบบาท
อันนี้ อันนี้ยี่สิบห้า
อันนี้ยี่สิบห้าบาท อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอันนี้ก็ยี่สิบนี่สามสิบบาทแม่ทำแบบนี้นะ
ใช่ อะไรจ๊ะ
เนี่ยป๊าป๊าส้มทอง
อุ้ย ช้อนทอง เวลากินแล้วฟันจะเป็นสีทอง
ไม่ใช่ละฟันจะเป็นสีเหลือง
<laughs> ฟันเหลืองงี้นะ ไหนดูดิ <laughs> บายบายก่อน